หนูเลยมีการติดต่อหาพ่อก็เลย
ได้เดี๋ยวพี่จะช่วยโปรโมทให้
ขอบคุณนะคะ
พี่เป็น
ตอนนี้หนูอยากได้งานทำ
แกนนำ
คะ
มากกว่าพี่
รู้จักพี่ไว้
คุ้นๆน่ะ
พี่คือคนที่แต่งม็อบครับ
อะไรนะ
พี่คือคนที่แต่ง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับการชุมนุมที่ห้าแยกลาดพร้าวในวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้มี
เขาไปแฟชั่นโชว์ไง
กิจกรรมหลายกิจกรรมมากมายแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจและสะดุดตาคนหลายคนก็คือว่ามีน้องสองคนมายืนถือป้ายบอกว่าหนูโดนไล่ออกจากบ้านเพราะว่าออกมาม็อบตอนนี้หนูไม่มีเงินแล้ว
ให้ เก็บข้อมูลน้องหน่อย เก็บข้อมูลน้อง
ได้งาน
แล้วก็หนูอยากได้งานทำก็เลย THE STANDARD ก็เลยสนใจอยากจะ
เดี๋ยว
มาพูดคุยแล้วก็ได้คุยกับน้องจีจี้นามสมมุตินะฮะแล้วก็จะขออนุญาต
พี่เอารายละเอียด เดี๋ยว
พี่เป็นหัวหน้า
คุยชีวิตแบบว่าไม่เห็นหน้ากัน
จากภาคี ประชาชนโอเคที่อยากช่วยเดี๋ยวยังไงพี่
แต่ต่อว่าตอนนี้ก็มีแกนนำมาติดต่อขอช่วย
เรื่อง contact
ขอ contact ติดต่อช่วยอะไรกันอยู่นะ
เดี๋ยวพี่ช่วย แต่พี่จะออกพี่จะช่วยโปรโมทให้ในฐานะที่พี่เป็นแกนนำ พี่จะช่วยโปรโมทเพราะพี่มีเขาเรียกมี FC มีอะไรอยู่ ก็ ช่วยได้เท่าที่ช่วยแต่พี่จะช่วยโปรโมทและพี่จะช่วยหางาน ให้เรา
พี่ขอ contact ไว้หน่อยได้ไหมครับ ติดต่อได้ไหมหรือยังไงเอาอย่างนี้เข้าไปที่ Twitter ก็ได้ Twitter พิมพ์ว่ากาดภาคีเพื่อประชาชนแล้ว DM มาหาพี่ถ้าไม่สะดวกตรงนั้น นะครับ
แล้วเดี๋ยวพี่จะช่วยโปรโมทอีกครั้ง
พิมพ์ว่ากาดภาคีเพื่อประชาชนแล้วก็ DM มาหาพี่ในเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวพี่ช่วย
ก็เดี๋ยวขอคุยกับน้องจีจี้แป๊บหนึ่ง ใช่ไหม
พี่
แล้วหนูมาถือป้ายแบบนี้แล้วคืออายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
21 ปีค่ะ
แล้วโดนไล่ออกจากบ้านเรื่องมันเป็นยังไงอะครับ
ก็มันเหตุเกิดเมื่อวันที่ 25 ค่ะ มันก็มีเหตุการณ์ทางการเมืองอะนะคะ อย่างที่เราทราบกัน ก็เราก็เป็นคนประชาชนทั่วไปที่ก็ดูข่าวอยู่บ้านนะคะ แล้วก็นั่งดูอยู่กับคนที่บ้าน ค่ะ กับคุณพ่ออะไรอย่างงี้ แล้วทีนี้ก็ดูๆไปก็ไม่มีใครพูดอะไรพอเสร็จปุ๊บก็มีคุณพ่อเขาก็แบบได้พูดอะไรบางอย่างขึ้นมาแสดงความเห็นพูดนู่นพูดนี่อะไรขึ้นมาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ใช่ แล้วทีนี้หนูอะเริ่มอึดอัด หนูก็เลยบอกว่าเออพ่อเราไม่พูดเรื่องการเมืองในบ้านได้ไหม แล้วเขาก็เหมือนอารมณ์ขึ้นน่ะค่ะเหมือนโมโหว่าแบบทำไมจะพูดไม่ได้อะอะไรประมาณเนี้ยค่ะแบบเขาเหมือนบอกว่าหนูอะจะอินอะไรนักหนาพูดไม่ได้เลยเหรอคะเรื่องการเมืองมันแตะไม่ได้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งที่จุดประสงค์จริงๆของหนูอะก็คือ ทั้งที่จุดประสงค์จริงๆของหนูอะก็คือหนูรู้สึกว่าหนูอะอยากให้บ้านอะมันเป็น safe zone มันเป็นที่ที่ปลอดภัยแล้วก็แบบต่อให้เราคิดต่างกันน่ะก็อยากจะอยู่อยากให้แบบมีตรงกลางที่เราอยู่ร่วมกันได้คือไม่ใช่ว่าแบบหนูต้องเชื่อเหมือนพ่อหรือให้พ่อมาเชื่อเหมือนหนูแต่แบบอยากให้เราแบบ แยกอุดมการณ์ทางการเมืองกับสถาบันครอบครัวให้ออกอะค่ะใช่ก็เลยแบบบอกเขาว่าป๊าเราไม่พูดได้ไหมแต่สุดท้ายมันก็จบด้วยการที่ทะเลาะกัน แล้วก็แบบเขาก็พูดถึงเรื่องม็อบเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะเรื่องการชุมนุม แล้วเขาก็พูดประมาณว่าถ้าจะไปชุมนุมอะ เออเขาไม่ให้ไปชุมนุมถ้าเกิดว่าไปชุมนุมอะแล้วถ้าเกิดว่าหนูโดนจับขึ้นมาตัวเขาอะจะเดือดร้อนด้วยไม่ใช่แค่หนูคนเดียวแล้วก็บอกว่าจะไม่ให้เงินใช้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แล้วก็พอแล้วก็เถียงกันไปต่อเถียงกันไปต่อเสร็จปุ๊บก็เป็นว่า เอ่อ จะไปม็อบก็ได้แต่ว่าฉันจะไม่ให้เงินเธอเลย เออเธอจะไปม็อบอะเธอไม่ต้องใช้เงินฉันอย่าใช้เงินฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าอยากไปม็อบอะก็ทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเองให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปม็อบ ค่อยแบบค่อยปีกกล้าขาแข็งคือใช้คำนี้ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเราทำยังไงต่อ
ก็มันก็คือเกิดการทะเลาะกันแล้วมันก็เถียงกันนั่นแหละค่ะไปๆมาๆไปมาจนแบบมันมีความรู้สึกบางอย่างที่แบบในฐานะลูกอะค่ะก็คือพ่อหนูอะไม่เคยพูดคำหยาบกับหนูเลย ใช่ไม่ว่าจะไม่ตั้งแต่เกิดมาหนูไม่เคยได้ยินพ่อหนูพูดคำหยาบกับหนูเลยหรือไม่แต่พูดกับคนอื่นแล้วหนูได้ยินหนูก็ไม่เคยได้ยินพ่อพูดคำหยาบแล้ววันนั้นน่ะค่ะพ่อแบบ ด่าหนู แบบว่าหนูด้วยคำหยาบ แล้วแบบอารมณ์แบบรุนแรงอะแบบโมโหมากอะคำพูดรุนแรงมากอะแบบ มากที่สุดตั้งแต่หนูเกิดมาแล้วหนูจะเจอพ่อหนูเวอร์ชันเนี้ยอะค่ะหนูแบบเลยรู้สึกว่ามันแบบมันไม่ปลอดภัยแล้วอะมันแบบนี่อะไรแบบมันช็อกอะค่ะ ใช่
ก็เลยออก มานอกบ้าน อะไรอย่างนี้เหรอ
ประมาณนั้นค่ะเพราะเขาบอกว่าเขาจะไม่ให้เงินใช้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดอยู่บ้านนี้แล้วไม่มีเงินใช้แล้วอยู่ทำไมก็มันก็ไม่มีเงินน่ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนนี้เรา2 วันที่ผ่านมาแล้วคุณพ่อคุณแม่ได้ติดต่ออะไรเขากลับมาบ้างไหม
คุณพ่อไม่ได้ติดต่อค่ะ ค่ะไม่มีใครติดต่อมาเลยค่ะ
แล้วเราใช้ชีวิตตอนนี้ยังไง
ตอนที่โดนไล่ออกตอนที่ออกมาเนี่ยก็คือ ตอนที่ออกมาก็คือมันเป็นกลางคืนแล้วก็ใช้ social พยายามแบบบอกคนที่ไว้ใจได้ว่าแบบ คนที่ไว้ใจได้ว่าเออเราอะโดนไล่ออกจากบ้านนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ติดต่อ แบบเขาก็บอกว่าเออเนี่ยอยู่ที่ที่ปลอดภัยก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวจะไปรับนะแล้วเขาก็มีคนมารับแล้วก็พาไปหาที่นอนแล้วก็ซื้อข้าวให้กินอยู่2วัน
ที่ผ่านมา2 วัน
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็คือเรามาถือป้ายเราจุดประสงค์ตอนนี้วางแผนชีวิตเราอะไรต่อไปยังไง
ก็คิดว่า ก็คิดว่าหางานทำแล้วคงก็ต้องอยู่ได้ด้วยลำแข้งตัวเองอะค่ะ
เราไม่มีทางเราไม่ได้มีโอกาสหรือว่าคิดที่จะกลับไปตกลงกับทางบ้านคุยกับคุณพ่อใหม่อีกครั้งหรือทางนี้เราได้คิดไว้บ้างไหม
จริงๆถ้าทางบ้านติดต่อมาหนูก็ยินดีคุยแน่นอน หนูก็อยากคุยหนูก็อยากปรับความเข้าใจคือมันไม่มีใครอยากจะออกจากบ้านแน่ๆมันไม่มีใครอยากแบบหนีออกจากบ้านไม่มีใครอยากมาลำบากอยู่แล้วไม่มีใครอยากมาทำแบบเนี้ยค่ะ ใช่ เพราะว่าหนูก็คิดกันหนักมากว่าหนูจะทำแบบนี้เราจะทำกันดีไหม ค่ะอะไรแบบเนี้ยค่ะ
แล้ว คนเขาจะถามผู้ใหญ่เขาจะสงสัยแล้วก็ตั้งคำถามว่าถ้าเราต้องเลือกจริงๆอ่ะเราเลือกทิ้งการชุมนุมทิ้งเรื่องแบบนี้แล้วกลับไปอยู่บ้านปกตินะ มันก็ดูเป็นทางเลือกที่ดูจะง่ายด้วยซ้ำไปทำไมเราถึงยืนยันที่จะ ทำการชุมนุมมาร่วมชุมนุมต่อแล้วก็อยู่บ้านไม่ได้
มันจบง่ายมันเป็นคำตอบที่มันตอบได้ง่ายมากคำถามนี้เพราะว่าการเมืองมันเป็นเรื่องของทุกคน ใช่แล้วหนูก็เป็นประชาชนคนหนึ่งในประเทศนี้หนูอายุ20แล้วการเลือกตั้งครั้งที่แล้วหนูก็ไปเลือกตั้งมา ใช่หนูก็เลยรู้สึกว่าหนูก็คือประชาชนคนหนึ่งในประเทศนี้แล้วทำไมหนูจะไม่มีสิทธิ์ทำอะไรเลย ค่ะ
แต่ว่าเราก็แสดงว่าเราเลือกที่จะมาชุมนุมเลือกที่จะแสดงออกทางการเมืองตามสิ่งที่เราเชื่อ โดยที่ถ้าครอบครัว คุณพ่อรู้สึกว่า บ้านไม่ปลอดภัยเราก็ยินดีที่จะออกมา เราเลือกที่จะ ทำกิจกรรมทางการเมืองมากกว่าครอบครัวคนเขาจะมองแบบนี้ไง
อ๋อคืออย่างงี้ค่ะคือหนูรู้สึกว่า สถาบันครอบครัวกับเรื่องการเมืองเนี่ยการเมืองเนี่ยเป็นอุดมการณ์สถาบันครอบครัวเนี่ยมันก็คือครอบครัวมันเป็นคนละเรื่องกันอยู่แล้วอะค่ะ ใช่มันไม่สามารถที่จะแบบเลือกการเมืองไม่เลือกที่บ้านไม่ได้อะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ใช่ส่วนตัวหนูก็รู้สึกว่า มันคนละเรื่องกันน่ะค่ะ ใช่
แต่ว่าตอนนี้มันเหมือนจะเป็นเรื่องคนละเรื่องกันที่ส่งผลกระทบต่อกันแล้วเราจะยังไงต่อดีชีวิตต่อจากนี้เราเลือกทางไหนยังไงเพราะว่าจริงๆก็อายุ20แล้วนะ
อาค่ะ ค่ะ
ก็พอที่จะเรียนจบหรือยังเลย
ยังค่ะ
โอ้ยังเรียนไม่จบแต่ว่า อายุ20เรียนยังไม่จบ ยังไงต่อดีเราชีวิตเราจะเป็นยังไงต่อดีทีนี้
ก็ตอนนี้มันก็วางแผน step by step อะค่ะในเมื่อตอนนี้เราออกมาแล้วไร้การติดต่อพึ่งตัวเองได้ที่ดีที่สุดก็คือหาที่อยู่ หางานทำทำงานเลี้ยงดูตัวเองแต่ถ้าที่บ้านติดต่อกลับมาแล้วเราคุยกันรู้เรื่องหนูก็กลับไปคือหนูไม่ได้แบบคือหนูไม่ได้แบบอุ๊ยฉันอยากออกจากบ้านฉันจะต้องออกจากบ้านเพื่อมาชุมนุมโอ้อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่อะคือครอบครัวก็คือครอบครัว อุดมการณ์ทางการเมืองก็คืออุดมการณ์ทางการเมือง
คนดูเขาอาจจะสงสัยคนฟังอาจจะสงสัยว่าทำไมแล้วทำไมหนูไม่เลือกที่จะเป็นฝ่ายติดต่อกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่บ้าง ทำไมถึงต้องรอให้ครอบครัวติดต่อกลับมาคนอาจจะสงสัยตรงนี้
อ๋อ ทำไมไม่ติดต่อกลับไปเหรอคะ
ว่าเขาจะให้
ก็หนูออกมาด้วยความที่หนูรู้สึกไม่ปลอดภัยหนูกลัวค่ะ
อะไรยังไงก็ให้ติดต่อไปทางเขาเขาจะให้
ค่ะ แค่นี้แหละค่ะ เพราะว่าหนูกลัวค่ะ แล้วคนหนูกลัวค่ะ เหมือนพี่กลัวความมืดอะค่ะ พี่แบบมันมืดอะพี่จะไปไหมอะ ใช่ไหม มันก็เหมือนกันน่ะค่ะ มันก็คืออธิบายได้ด้วยประมาณเนี้ยค่ะ
สุดท้ายแล้วพี่จะถามคำถามสุดท้ายถ้าคุณพ่อบังเอิญได้ดูอยู่แล้วหนูจะอยากจะสื่อสารอะไรถึงท่าน
ถ้าคุณพ่อดูอยู่เหรอคะ
คือตอนนั้นหนูให้ความ
ก็ ป๊าหนูอยากกลับบ้านนะ แต่ว่า
หนูก็อยากให้
ช่วย ช่วยอย่าเอาเรื่องการเมืองมาอยู่ในบรรยากาศในบ้าน
เป็นบานปลาย
เลย
ใช่อะ
เราอยู่กันแบบโดยที่ไม่ต้องพูดเรื่องการเมืองอยู่กันแบบ ให้ครอบครัวเป็นครอบครัวเถอะ
ใช่ค่ะที่ออกมา
ค่ะ แล้วก็ช่วยเคารพความเชื่อของหนูด้วย เพราะว่า
ตอนนี้หนูไม่มีเงินจะ
ความเชื่อของเขาหนูก็รับรู้และหนูก็เคารพหนูก็ไม่เคยพูดว่ามันผิดหรืออะไร เพราะมันคือความเชื่อ
เลี้ยงแมวด้วย
เขาก็เชื่อของเขาหนูก็เชื่อของหนู เราก็อยู่ด้วยกันได้ ถ้าเราไม่พยายามจะแบบ โน้มน้าวให้อีกฝ่ายมาเป็นพวกของเราหรืออะไรค่ะ
ขอบคุณนะครับเป็นกำลังใจให้นะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอไม่ ก็คุณผู้ชมครับจบกับการพูดคุยกับน้องจีจี้ต้องเรียกว่าเป็นนามสมมุตินะครับน้องอายุ 20 ปี แล้วก็ได้ออกจากบ้านมาเพราะว่ามีความขัดแย้งกับคุณพ่อที่บ้านถึงขนาดว่าเป็นเรื่องทางการเมืองแล้วก็มีความถกเถียงกันน้องรู้สึกว่ามีความไม่ปลอดภัยในบ้านเพราะว่า น้องบอกว่าตั้งแต่เกิดมาในชีวิตเนี่ยคุณพ่อไม่เคยที่จะพูดคำหยาบคาย กับน้องเลยสักครั้งหนึ่งแต่ว่าในประเด็นทางการเมืองในรอบล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีการทะเลาะกันถึงขั้นกับใช้ความหยาบคายทำให้น้องรู้สึกว่าบ้านไม่ปลอดภัยคุณพ่อไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปจึงตัดสินใจที่จะออกมาจากบ้านน้องจีจี้นามสมมุติยืนยันนะครับว่าน้องเขาไม่ได้ต้องการที่จะออกจากบ้านทุกคนอยากจะอยู่ในบ้านอย่างปลอดภัยแล้วก็อบอุ่นน้องพยายามที่จะ สื่อสารกับคุณพ่อว่า ถ้าในบ้านเนี่ยขอให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้ต่างคนต่างเชื่อในเรื่องที่ตัวเองเชื่อในความเชื่อทางการเมือง ตัวน้องเองก็ยืนยันว่าไม่เคยที่จะไปล่วงเกินหรือว่าก้าวก่ายความเชื่อของคุณพ่อขณะเดียวกันน้องก็อยากจะฝากไปถึงคุณพ่อว่า ก็ขอให้ความเชื่อเรื่องทางการเมืองของน้องก็เป็นเรื่องของน้องและพื้นที่ที่บ้านก็เป็นพื้นที่กลางๆพื้นที่ปลอดภัยที่จะให้อยู่ร่วมกันได้ให้เรื่องครอบครัวกับเรื่องการเมืองค่อนข้างที่จะแยกออกจากกันอันนี้คือสิ่งที่น้องจีจี้นามสมมุตินะครับที่เป็นน้องสองคนที่ เข้ามาร่วมการชุมนุมแล้วก็ถือป้ายบอกว่าถูกไล่ออกจากบ้านแล้วก็ต้องการหางานทำแล้วก็เป็นจุดที่ประชาชนจำนวนมากสนใจนะครับผู้ร่วมชุมนุมก็มาบริจาคสมทบน้องบอกว่าต่อจากนี้ก็คงคิดแบบวันต่อวัน step by step ว่าตอนนี้อยากหางานทำให้ได้ก่อนแล้วก็ระดมเงินหาการบริจาคเพื่อที่จะต่อชีวิตต่อไประหว่างนี้ก็จะหางานทำแต่ว่าน้องจีจี้ก็ยืนยันว่าก็ยังรอความหวังจากที่บ้านนะครับรอที่บ้านติดต่อมาเพื่อจะได้ปรับความเข้าใจแล้วก็ตกลงกลับไปอยู่เป็นครอบครัวเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือส่วนหนึ่งของบรรยากาศการชุมนุมในวันที่ 27 พฤศจิกายนนะครับที่การชุมนุมซ้อมการต้านรัฐประหารที่บริเวณ 5 แยกลาดพร้าวนี่คือจุดหนึ่งที่น่าสนใจเป็นประเด็นที่อ่อนไหวละเอียดอ่อนอยากจะนำเสนอให้คุณผู้ชมรับชมในช่วงเวลานี้ถ้าเกิดช่วงนี้น่าจะจบลงเท่านี้ถ้ามีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยว THE STANDARD จะกลับมารายงานสดให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกครั้งครับสวัสดีครับ